วันนี้นะคะ พาน้ององุ่นกับน้องอลินมาเดินตลาดนัดในวัดนะคะ แล้วก็ป๊าป๊ามีงบให้2คน เท่าไหร่รวมกัน 50 บาทต้องแบ่งกันนะ
50 บาท ต้องแบ่งกัน
คนละเท่าไหร่
แบ่งกันเท่าไหร่ลูกคนละเท่าไหร่ลูก
หนูไม่ค่อยเก่งคณิต
ไม่ค่อยเก่งคณิต
คนละ 25 บาท
คนละ 25 บาทอ่ะ
โอเคไหม
แบ่งกับน้องสองคน
เดี๋ยวนะ
แบ่งกันดิ
5 10 ทดหนึ่ง มันได้3
คนละ25 บาทโอเค
25 บาทไปลูกไป
ไป
เดี๋ยวว่าหนูจะได้อะไรบ้าง
องุ่นคิดไปหรือยังว่าองุ่นจะซื้ออะไร25 บาทนะได้25 บาท
แล้วเราจะแบ่ง
ฮะ สติ๊กเกอร์10 บาทเหรอคะ
บาทค่ะทำพรมใหม่ๆเลยนะคะเพิ่งได้มาวัน
เยลลี่นี่ ได้อะไรหรือยัง
ยังไม่ได้อะไร
ได้อะไรหรือยัง
ยังไม่ได้อะไร
ยังเลยน้ององุ่นกับน้องอลินเลือกกิฟ อันนี้ยางรัดผมนะลูกอลิน อยากได้อะไร นี่ ร้านพี่มีขนมเต็มเลยนี่
จ้าเลือกได้ถามได้นะ
ดูซิเกินงบไหม ฮะขอเลยนะคะรูบิก รูบิกเกินงบหรือเปล่าไม่รู้สิไปดูสิไปดู มันเกินงบไปเยอะเลยนะลูกมันมีงบอยู่แค่20 บาทอะฮะซื้ออะไรได้เนี่ยถามพี่ซิมีอยู่แค่นี้
เป็นแม่เหล็กค่ะ
นี่เป็นแม่เหล็ก
ค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้ อ๋ออันนี้อันใหญ่อย่างนี้
เป็นรุ่นใหญ่
นี่เดี๋ยวพี่แกะให้ดู อ๋อ
ลองหมุนดูก่อนได้ค่ะเพราะว่าหมุนลื่นนะอ่ะสองมือลูก
สองมือ
มันหนัก หนูจะหยิบ
หนูจะหยิบไปหาหนู ระวังของพี่หล่นนะพี่หล่นต้องซื้อนะเนี่ยให้อาปาช่วยดู
โอ้
นี่อยากได้อันนี้อันใหญ่นี่
ใหญ่มาก
อยากได้อันใหญ่อีกยักษ์นี่โอ
หมุนได้นะคะลองหมุนดูก่อนได้นะลองหมุนไหม
้
หาซื้อของกินดีกว่าไหม
ฮะ ป๊าป๊ารับหน่อยสิป๊าป๊ารับหน่อยสิป๊าป๊าดูสินั่นน่ะรับไปดูสิ
ได้ค่ะ
โอ้หมุนได้ด้วย
หมุนได้ค่ะหมุนได้ค่ะ
โอ้โอ้
มันพอดีมือเรา
มันพอดี
พอดีมือผู้ใหญ่
แต่เด็กนี่คือต้อง
แต่ถ้าเด็กก็ต้องประคอง
โอ้อันใหญ่มากเลย
ไม่ได้เด็กบอกผู้พาหรอก มันหนักเกินไป
เอาไม่เอามาเม่านะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนั้น60 บาท
60 บาทโอ้ ของหมุนได้ไหม ได้ของอลินได้ไหม60 บาท ทำไงดีเนาะ60 บาทนี่
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้แพงเกินไป
<laughs> อ่ะ จ่ายตังค์ให้พี่ไปเลย ได้แล้ว งูร้านนี้ก็มีรูบิกเหมือนกัน มีขนมด้วย โอ้ขนมเต็มเลยรูบิกก็มี การ์ดด้วย ฮะ เป็นการ์ดด้วยอ่ะเนี่ยมีการ์ดด้วยลูก
เนี่ยมันหายาก
ฮะ การ์ดด้วยมีไข่ด้วย ใบเท่าไหร่คะ อ๋อ30 บาท ไข่โอ้นี่ขนมแบบนี้เต็มเลยไม่เคยเห็นเลยเนี่ยอลิน ฮะเนี่ยจะแบบไหน โอ้โหขนมเยอะเลยอลิน เลือกไม่ถูกเลย ฮะ
ที่ลูกลินชอบแบบไหน
ฮะ อันนี้อีกแล้วเหรอฮะ โอ้เยอะเลย ฮะ ฮะ
อยากได้นาฬิกา
นาฬิกา โอ้อันนี้คืออะไรอะลูก โอ้
ขอได้ไหม
ขอได้ไหมกี่บาทต้อง กี่บาทถามป๊าป๊า
25 บาท
25 บาทอ๋อ
หนูอยากให้แม่ซื้อ
เดี๋ยวดูซิ แม่ดูซิมีของแปลกๆอะไรมั่งนี่ มีอะไรนี่อันนี้เป็นอะไรเนี่ย มันเป็นลุ้นรางวัลอะไรเนี่ยฮะ ลุ้นรางวัลนี่ ฮะ ตุ๊กแกก็มี แปลกๆเยอะเลย น้ององุ่นหนูเลือกของเลือกไม่ถูกเลยอยากได้อันไหนลูก อยากได้อันไหน นี่แต่แม่ยังไม่ได้ดูเลยกี่บาทอันนี้เหรอ เขาเล่นยังไงคะ เขาเล่นยังไงคะ เล่นยังไง อู้ อู้ อู้
หน่อย เรามีซื้อ
ให้เรียงกัน แม่ไปจ่ายตังค์พี่ก่อนมา ให้แม่จ่ายตังค์พี่ก่อนองุ่น
จะทำที่ราคาอะไร
โอ้อันนี้เป็นอะไรเนี่ยสกุชชี่เหรอ นี่สกุชชี่ก็มี นี่เป็นอันนี้เป็นสกุชชี่ฮะ นี่เป็นสกุชชี่นิ่มๆฮะ
ซื้อของตัวเองเลยนะ
ฮะ
แม่ซื้อของตัวเองเลยนะ
เป็นนิ่มๆหืม
บ้านเลยได้ไหม
องุ่นโชว์สิ นี่มีบราวนี่ด้วยเอาบราวนี่ไหม เอาไหมอย่าจับนะเอาไหมคะ เอาใช่ไหมโอเคเดี๋ยวแม่เลือกให้นะ อันนี้ก็มีเค้กส้มเอาไหมมีเค้กส้มเค้กช็อกโกแลต ช็อกโกแลตไหม เค้กส้มก็น่ากินอันนี้เท่าไหร่คะ
ถ้วยละ20 3ถ้วย
มาทางนี้อลีนไปไหน เอาอันไหนโอเคหยิบได้ใช่ไหมคะอันนี้เนี่ย ให้พี่เลย ให้พี่เลยอลินเอาอันนี้เหรอลูก น้องอลินเอาอันนี้ นี่ค่ะ ค่ะ เอาเงิน อร่อยไหมอลินกินเลย อร่อยไหมอืม อร่อย ไม่เป็นไรลูก ผัดกันกิน อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม